อย่าถ่ายลงเฟซนะ
ไม่ไทยส่งให้เดี๋ยวเล่น
ติดตรงไหน
ติดนู่นเนี่ยนู่นทางนี้ตรงนี้
นี่สายย่างเชือก ย่างเชือกพอนี่แล้วก็เดียว
ของโคกก่อนนะ
นั่นแหละ เอาเชือกนี่เลย เชือกฉับมา เชือกไม่ฉับมา
ของโคถึงกับเราหลากใต้มันมา แต่อย่าหลุดเลย ถ้าหลุดมัน
พอหลุดไปพอ
มันจับเราเลย
มา เอาล็อกคอเลยดิ เราสักนี่ ไอ้นี่เขากินมันแล้วเรา มันเล่นนี่กว่าครับ มันเพลอะไรซ่านี่
ตัวนี้นะ
เฮีย
แต่ว่านี่เราอะ
เฮียอยู่เลยนะวะนี่
เขาเล่นส่งเหลืองด้วย
ไม่ แต่ไอ้นี่มันเข้า เออ เขาไม่มี เออ
กินมา มันนี่เอามากินมา
ผมไม่ได้กิน เพราะว่ามันก็ว่าแต่ว่าเล่นนะ อ๋อ แต่ว่าเย็นกินไก่ <laughs> ผมไก่กินเลย ติดก่อนนะ ติดนั่นจะเหลวบวมบวมมาเร็ว
อุ้ย ร้อนลงยับแล้วเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวฮะ พอหาง พอหาง
ให้มันกวาดเราหรอก
มึงเชือกที่หาง ที่หาง
เดี๋ยว พุ่มมันอีกก่อนนะ
นั่นนะ
มันอีกก่อน
จับ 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 จับหาง เอาหาง เอาหาง
เดี๋ยว พุ่มมันอีกก่อน เดี๋ยวมัน หัวมันกินรุดออก
เออ เลี้ยวมันจับ เออ
เดี๋ยวแต่ให้มันมาเนี่ยที่ หางกระดูก ไม่ช่วงกระรอนมึงอ่านลงขนาดที่นั่นเลย
ไปให้อยู่นี่
นี่ดูปลายมดิน
หวังว่ามันที่กวาด
จับ
โอ้โห
วัด
เดี๋ยวดูดิ มันนี่ก็ชนะ
แล้วว่าเชือกดีนะ เราว่าตัดเลยว่า ตัดนี่ก็คอยทำไม
ท่านมาเดี๋ยว
เออ ไม่ เดี๋ยวนี้กูเอาไม่ทันนะ
ฟาด ฟาดตะบนนี่โอ้ย
มาดิ มันพลันไงดิ
พลันไงมันเลย
เฮ้ย พันนี้ว่าเลย หาเชือกสั้นหรือพกสะเอว เอาเชือกเอวโหลด พกเอวไป แบะไป
ถ้าพอมันหลุดแล้วเราเอาไม่ทันเนี่ยนะ
พกเอวไปเลย เอาพกเอว ถึงเนี่ยเลยพกเอว เอา ขวบซอง ขวบซอง มาเอาแต่ให้
เดี๋ยวพวกเองก็มาลำกับตอนนี้ก่อนเนาะ
มาดีละ ตัดไอ้หนูเลย ตัดไอ้หนูหลากออกมาเลย
ไม่ลำกับตอนนี้ก่อนเลย วันนี้ก็ตัด เดี๋ยวตัดที่โคนนั่นก็ เดี๋ยวข่อยมาฉะคืน
มาเอาเดี๋ยว
ว่าเลยตัว
พวกหางนี่
มังลีทั่ว นี่มันว่าจะเข้ม
วันนี้ว่าเดี๋ยวมาหาเดี๋ยว ขวบซอง เอาเชือกขวบซอง เอาขวบซองไปเลย เชือกขวบซองไปเลย ขวบซองไปเลย
เดี๋ยวมันชัดนะ
เอาเดี๋ยวเชือกฉันรูปมันเลยแบบไป เอาขวบซองนี่ทำ
นี่ นี่ มัด นี่เลย
นี่เอาขวบซองนี่ไปเลย
ผูกยาวไปเลย ยาวกว่า <laughs> ยาวกว่า
นี่นะ ต้องผูกเงินใต้ก่อนนะ
ผูกเงินใต้
เออ
เดี๋ยวค่อยแกะนะ นี่เงินใต้นี่นะ
ไปเลย ไปเลย เอา พะนั้นแหละ เอา พอแล้ว
เงินใต้นะ
เออ เอาพะนั้นแหละ
เจ้าก็ตื้อแต่พี่เนี่ยมันรูดเอา
ไม่ นั่น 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 ตอนได้เชือกเส้นนี้อยู่
ได้เชือกเส้นนี้นี่
เนาะ
นี่ไม่
ขวบสอง ขวบสองเหมือนกัน เพราะเราลากออกมานี่
<laughs> ปีงไหมเนี่ย ผมนั้นปีงดอก
มา มา
เจ้าก็จะได้ยิงมันนั่นหน่อย
คอยลงมาชั่งเลย เอ๊ะ
10 ขึ้นมาตัวเนี้ย
นอ 10 ขึ้นอยู่นี่
10 ว่านี่
เพราะว่าว่าสิโทรกันแบบ 8 โลเลย ตัวเย็นน่ะ
ต้องล็อกหัวมันให้ดีสักเดี๋ยวมันเราผ่ายาอันนั้นไม่ได้
15
เอาหัวมันอันให้ดี
เบะ เบะ เออ
มาเบะยังไงมา
แต่ถ้าที่อยู่กันเนี่ยเรามัดไม่ได้นะ เดี๋ยวเพราะว่าเช็ดก็ฟันชนนี้เลย
เอาตอนเดียว
<laughs> เราปักลิบิดนี่เราจัด
ผูกคอเส้นนี้
มึง
ผูกคอกับผูกเอว ผูกคอไปตัวเดียว ตัดเชือกบนไปเลยตัวเดียว
โอ้ เดี๋ยวมันตักกายพี่นะ
ดูรอยลิ้นหมดเลย
ทำไมนั้นเดี๋ยว
ดูลิ้นพอเวียด
ทำไมไส้นี้ต้องแก ที่ก็ฟันกิ่งนั้นเลย ลากมาเลย นะ นี่นะ
เออ ได้ ชูก็ได้
นี่เส้นนี้แกเลยมานี่
มา ตัดเลย แกก็ได้มา
เบอร์นี่ล็อก
แกก็ เออ ล็อกตัดแกวะ
เออ นั่นล็อกเลย เอา แกก็ได้
แกเลย ก็ง่ายกว่า เดี๋ยวเราอยู่พันอยู่น่ะ
ผูกขนาดตะกี้เลยอะ
ครับ อันนี้ล็อกแก
ผูกหน่อยนะนี่
มาเดี๋ยว
ดูว่าจะเอาเชือกไหนผูกคอ
ผูกคอ
เออ
ไม่ต้องผ่าออกมานี่ก่อน
ผูกคอรถ
สมมุติมันอยู่ตอนนี้เราทำปืนหรอ มันหลักไม่ขึ้นเลยเนาะ เสียว เสียว
ไม่ตาย ไม่ตาย
ไม่ตาย ตายยากนี่
แต่ว่านี่เนี่ย สับกิ่งเนี่ยแหละ สับกิ่งนี้เลย
เบ้
มานั่น นั่นเชือกถึงมือเลยมา ที่เราหัวจำเชือกใหม่
เราต้องลากมาทางนี้ แกห้าออกไหม ต้องสับกิ่งนี้เราลากออกมาเลยนะนี่
เบ็ดยังไม่เบ็ด ไม่เอาเบ็ดมาเลย
ยังมีเหล็ก
เอาเบ็ดเหล็กมาเลย
จ้ะ
ไม้เบ็ดเหล็กมาเชือด เชือด เอาเชือด
เอารถเนาะ
เอาแบ้
นี่เบ็ดเหล็กเหรอ อ๋อ
เอ้ย มากลัวมึง ไอ้บ้าพี่อ่ะ เอาเส้นนี้มาให้เรา เอาเส้นที่เอวนี่มาให้เรา
มันนี่เราว่าผูกเส้นเหลือเดี๋ยวดึงก่อน
เดี๋ยวก็เลย เดี๋ยว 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 ถ้าผูกเอาเชือกผูก ไม่รวมจะคล้องพ้นล่ะ
ฮะ ไม่ ไอ้เส้นอยู่แล้ว เส้นนี้ทุกคนเลย เดี๋ยว
มาเดี๋ยว เพราะว่าพวกเชือกนี้เชือกนู้นตัดให้หมดเลย เดี๋ยวลากขึ้นเลย
ลากขึ้นเลย
ไม่ โคเราไม่หันจับคนนี้ หัวมันตักปัดได้
ครับ เราถือ เราชักสอง ใช้สองเส้นแล้วเดียว
เดี๋ยวนะ
เอาเป็นเอามา เอาคิด ไม่ได้ ไม่ได้ บิง บิงไม่ได้
มา
ปิงไหม
ไม่ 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 ที่นี่ไม่
มาเป็นบ่อ มาเป็นบ่อ
ที่นี่ไม่ว่า ดูถ้าว่า
เรานั้นปิงหรอก
ไม่ ไม่ มาเป็นบ่อเลี้ยงปลาเด็กก่อน บ่อน้ำเค็มเด็กก่อน
นี่นี่
เด็กก่อนต้องไปอยู่เลี้ยงปลา
น้ำเค็มเลยนี่ เพราะน้ำขี้
ไม่เลยก่อน
เด็กก่อนเลย
น้ำฝนมั่งอะไรมั่ง อันนั้นเลย
น้ำเค็มมานี่ตรงนี้
มาเด็กก่อน
ขาทางนี้
เด็กก่อน ไปอยู่ในฟาร์มนี่ เด็กก่อนก็ชักน้ำเค็มลงเลี้ยงบ่อปลานี่
โอ้ นี่ หักกิ่งนี้เลย หักกิ่งนี้เราหลักไปทีเดียวเลยนะ
ลอง ลองตา ลองตา
ได้ไปที
ปล่อย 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 เอา
ตัด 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 เบ็ด ตัดเบ็ด
เอาดึงกันเลย เอา
ตัดนี่ เราได้หลัก
นี่
โอ้ แล้วเดือน
นี่ เดือนเบ็ด เบ็ดก็ดี
เราได้ดึงทางยวง
คือกับวันนี้ครับ แต่พี่คิดว่าเพื่อครับ เพราะวันนี้ครับ
โอ้ ตะขอช่วยด้วย ตะขอ
เออ ตะขอ นู่น ร่อน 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 ตะขอร่อน จับไว้
เฮ้ย
เฮ้ย เช็คนั่นเลย เยอะร่อน เยอะที่ร่อน
เช็คนั่น
นี่เราลักได้เลย
มันไม่มา มันยกคัดไปเลย
เยอะเลย เยอะเลย เยอะเลย
ยกคัดกับเส้นหนึ่ง
มาดูดินอยู่จะกล้าอยู่เนาะ
โอ้ ดินมันยกดินกับเส้นนู่นล่ะ
เส้น เส้น
เอาเส้นนู่นตัดเชือก ตัดเส้นนู่น
เออ เราบอกกัน ตัดเส้นนู่นกูหลุดเลยฮะ
ตัดเส้นแถวดินนั่น เอา มึงพนะ ดึงเชือกแถวดินนั่นแหละดิ
เออ บาด เอ้ย อย่า อย่า อย่า
เห็นไหม
โอ้ อย่า
ดูมัน
ไหนอย่า
พลันหลายโล
เดียนหมด
อันนี้ดักครับ อันนี้หัวมันกินหลุดหรอก
รวม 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 รวม
เออ เดี๋ยวมันลงเลย
ผูกหางถึงที่เลย นี่ ใจดึง
มาแล้วว่างาม เอาถึงผูกคอ ครบก็ครบอยู่เลย
โอ้ย ครบเนี่ย เจ้าเนี่ยมันจนมุมเลยนะ
นั่นมาเลยนะ
จับหาง จับเรื่อง มันไม่เร่ง มันเร่งกับหางนี่
เดี๋ยวดักคออยู่ก่อน
เด็กแสนมาแล้วริมเดียวพวกมันรับมาครบ
มา แต่ว่าอยู่ที่หางนี่มาไม่นั่น ตัวเดียวเราผูกคอตัวเดียว
อันนี้กูไม่จับเนี่ย
มานั่นแหละผูกคอก่อนแล้วเดี๋ยวมันลบมาครบ เดี๋ยวโอ้ยไปหายเดียว
เอาได้โชว์ เอาคล้องเชือก ของคอวะ ทำบ่วง ทำบ่วงเลยดิ อ๋อ ถือโชว์นี่ เอาขานี่หนีไปเลย ทำบ่วงขานี่หนีไปเลย
รู้ไหม อร่อยเส้นนี่คือว่า
จับไว้แค่นี้
เออ
เชือกน้ำตาดิไม่กล้าดิกระจับ
เออ เอาถือ ถือ
มาดิ เอาบ่วงให้ก็ทำบ่วงนี่แหละมึงก่อน
ถือก่อน
เนี่ย เขาในปาก เขาในปากซะเลย
ว้าว ครบ ว้าว เละ เออ มีครบพื้นเนาะ
เอาสด ที่คอวะ ที่คอวะ
ลืมปลาตะกดเทป ตะกดเทป จ้ะ เราลืมปลาตะกดเทปนะจ้ะ
โอ้ย เสียบ นี่ใจจับอยู่นั่น
โอ้ย ชูพลัน พลัน พลันไปเลย ฐานไอ้ตัวนี้ก็ได้
โอ้ย
ไม่ ไม่ เชือกเลยว่า ผมลำคอทีเดียวเลย โอ้ เชือกนี้มันสั้น
เชือกไหน ต้องเพื่อเชือกนี้
ลำคอทีเดียวนะ
นี่ถ้าว่าตัว 5 โลหลบ คนเดียววะกู <laughs> 5 โล ไปคนเดียวนะ 5 โล 10 ถ้า 5 โลนี่
ตัด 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 ตัด
อย่า ฮัลโหล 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 ไม่ขออย่า ไม่เกี่ยว ไม่ช่วยเยอะๆ หน่อย เยอะๆ นะ
เยอะนั่นเลย
ตัดอันนี้ให้กินเนี่ย
ผมจะดักเร็วครับ แต่ว่ามันก็มาติดแรงครับผม
เออ เอา
เดี๋ยว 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 ตัดทีเดียว ไม่หลุดนะ
ตายมา หลุดไม่หลุด ตายมา
ไม่สนใจ
ถึงกะ เชือกนู่นเลย มาม่าไม่มาเชือกโดม ยกติดกับยกเพิ่นไงนู่น ตกตัดสนู่นเดี๋ยวตีนู่นเลย
นั่นน่ะ เดี๋ยว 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 ดีน ดีน ดีน
ดู เชือกพันไหนนู่น
เออ ดีน ดีน มาตัด ตัด ตัด ตัดเชือกนู่นเลยว่ะ
ตัด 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 ถือ ถือ ถือ
ตัดเลย ตัดเลย เออ นั่นเชือกนั่น
มาต้องตัดแค่ตีนมาดู
ตัด ตัด เออ นั่นระหว่างตัดแค่ตีนเลยนั่นแหละ
ตีนอย่างเดียว ตีนเยอะพืช ตีนเยอะพืช
นั่นอยู่ใต้นั่น
เขาตัดแค่ตีน ช่วงตีน
นั่น นั่น นี่ไม้นี่ใส่ข้อตรงนี้
เอาอย่าเอา อย่าดึง ดึง ดึง ไม่เอา
เช็คแค่เอว แค่เอว เช็คแค่เอว แค่เอว
โค้ง โค้งแป้ โค้งแป้
เดี๋ยว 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 ผมเนี่ย
นะครับ นะครับ อื้อหือ
อ่ะ กินน้ำเหลา เอา จับหัวไว้ให้แน่นนะ
โอ้โห
จับไว้ให้แน่นนะ
อยู่ทั้งบ้าน
ลง เผาหัวมันนี่ ลงเผาหัว
เร็วเขาไม่ปล่อยเลยเชือกอันเนี่ย
เผาหัวมันคือมันนี่ เผาหัว
เขาเลยหางทัวร์เลยนี่นี่เลย
เริ่มยุคเขายินเลยนะ
ฮะ
เริ่มมาเขายินเขาเลยนะ
เขาได้แบบยินเลย
หลักโซ่นะเลย
ถึงหางเราคนเลย
บ้า
ถึงนี่วะขนาดนี้
ทองขาวอย่างเลย นี่ถ้ากูว่าเป็นเล่นยิงเหรอ เขาว่า
ไอ้มาแบบนี้
ไม่ตายไม่ตายง่ายง่าย
เมตา สันนี่เธอว่าลำที่รื่นหายสันนี่ลำสันนี่เลยฮักโคสันนี่เลยหายเลยจ้ะ
ชื่อหลักมั้ง
เออมันลำแข็งเป๊กฮะเลย
น้องมันจะลุดลงนี้นี่มึง
มันรุดปืนไหมเนาะ
นั่นคือ
มันโอ้โห
อ๋อโลใช่เฮ้ยเบงคนมือว่าเล็ด มือตรงนี้นี่ติดมือเนาะแข็งเป๊ก
เฮ้ยไปหาใหม่มาห้ามขึ้นบ้านไปเลยไป
มันรุดเลยติดมือ
ไปออกโอ้
เอ้ย
ไปห้ารถกู้ชีพมาตา น้องไข่แค่นี้เลยน้องแค่นี้แค่นี้ไข่ออก
เจ๊
เออเดี๋ยวมันให้เก็บไม่ออก ไข่ออก
Kita di jing mana ni? Anu ni lu.
ไข่ออกไข่ออก
Anu ni lu. Kita di jing
Anu hia tadi.
ตัดออก
Hia dia nah.
เบ้ได้ช่วยเบ้
เอาไข่ออกไข่ออก
เบ้ลูกตะเบ้
เอา ไม่ตายไหม
ไปไปไป
ดูปาก ปากนั่นเนาะชีโรคไงนั่นเนาะ ดีรับตังดีเมื่อกี้
เลย
รับตังนี้มาเอาดูว่าพารับอะไร
เออมึงพาเลย
<laughs> นี่ใส่กระสอบกูนี่ใส่กระสอบอยู่มาใส่กระสอบนี่
ไม่โจ๊ะไม่โจ๊ะ
ไปตั้งใน
ไปทางนั้นแหละไปทางนี้คุณมาจาน